สวัสดีครับ วันนี้เรา จะไปรับรถนะครับ Zontes 350E นะครับ ของผมที่จองไว้เป็นสีดำนะครับ นี้เซลล์ก็แจ้งมานะครับว่ารถมาแล้ว ก็เดี๋ยวกำลังเข้าไปรับรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูว่ารถจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม
เนี่ยกุญแจจะมีเป็น keyless นะครับ จะมีให้2ดอก จะแบบเสียบจะไม่มี จะเป็น keyless แบบนี้ล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
วิธีใช้งานรถจะมี2แบบนะครับ เวลาเปิดเนี่ยให้กดครั้งเดียว แต่เวลาปิดให้กดค้าง ครับ แล้วก็ปุ่มพวกนี้นะครับ จะมีปุ่ม seat กับปุ่ม full นะครับ ถ้า seat ก็คือเปิดเบาะ ตรงนี้นะครับ เปิดเบาะถังน้ำมันนะครับ ก็คือกดอันนี้กดแค่ครั้งเดียว
ครับ
ฝาถังก็หมุนซ้ายนะครับ เวลาเปิด
ครับ
หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มอันนี้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ท
ครับ
เราสตาร์ทกด สตาร์ทค้างไว้ แล้วก็กำเบรกข้างใดข้างหนึ่งไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งอันนี้เป็นปุ่มโหมด Eco นะครับ เป็นโหมดประหยัด ถ้าเราใช้โหมด Eco เนี่ย แรง torque รอบต้นมันจะหายไป นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ off run นะครับ เอาไว้ดับเครื่องยนต์
ครับ ครับ
ถ้าสวิตช์นี้ดับอยู่รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเปิดไฟหน้ารถนะครับ
ครับ
รถเนี่ยจะมี ไฟ daylight นะครับแต่ที่สังเกตดู อันนี้จะเป็นไฟ daylight นะครับ ไม่ใช่ไฟส่องสว่าง
ครับ
ปุ่มนี้ก็จะเป็นเปิดไฟรถ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟสูง เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็
ครับ
ไฟสูงรถยนต์ แล้วก็อันนี้เป็นไฟ hazard
ครับ
เลี้ยวสองทางนะครับ นี่ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติ
ครับ
นี่ก็แต่
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มปรับชิวนะครับ ปุ่มปรับชิวเนี่ย กดแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องกดค้าง มีแค่ขึ้นกับลง แบบนี้นะครับ
ครับ
ดับเครื่องก่อน แล้วก็โหมดหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้4แบบ แต่ละแบบก็จะบอก ค่า status ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรอบเครื่องนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นรอบเครื่อง อันนี้ก็เป็นรอบความเร็ว
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นบอกโหมดนะครับถ้าเป็นตัว
ครับ
S ก็คือโหมดสปอร์ต ถ้าเราใช้ Eco จะเป็นตัว E
อ่า
ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟบอกสถานะต่างๆนะครับ
ครับ
ทั้งแถวเลยจะเป็นไฟบอกสถานะ
ครับ
ถ้าเป็นไฟ ABS ขึ้นเนี่ยก็คือ เป็นไฟโชว์พร้อมทำงานนะครับเวลาสตาร์ทปุ๊บขับไปแล้วไฟดับไฟดับแปลว่าปกติ
ครับ ครับ
ไฟเครื่องก็เหมือนกันถ้ามันดับแปลว่าปกติแต่ถ้ามันค้างตอนเราขี่นะครับรถมันถึงจะมีปัญหาแต่ถ้าจอดเฉยๆแล้วค้างอันนี้ไม่เป็นไร
ครับ อืม ครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเกจบอกน้ำมันนะครับ
ครับ
อันนี้บอกอุณหภูมิความร้อนนะครับ
ครับ
อันนี้บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับปกติแบตจะต้องไม่ต่ำกว่า
ครับ
12 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 12 จะสตาร์ทไม่ติด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บอกว่ารถเชื่อมกับกุญแจไหนอยู่
อาครับ
กุญแจมันจะมี 1 กับ 2 แต่ว่าอันนี้มันอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นบอก อุณหภูมิยางนะครับ แล้วก็แรงดันลมยางนะครับ
ครับ
จะมีบอกทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ
ครับ
ถ้าตัว F ก็คือ front เป็นล้อหน้านะครับอุณหภูมิ
ครับ
29 อันนี้แรงดัน 33 นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเซตกับโหมดนะครับ เอาไว้เซตหน้าจอต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้าปุ่มเซตเนี่ยก็จะคือจะเข้าเมนูนะครับ
ครับ
แต่ถ้าปุ่มโหมดมันจะเปลี่ยนพวก ค่าอันนี้ให้นะครับ
ครับ
ถ้า maintenance เนี่ยก็คือ เป็นรอบรถ service
อะฮะ
โดยปกติถ้ารถรุ่นอื่นมันจะนับ 1 นับ 0 ถึง 1,000 แต่อันนี้มันจะนับถอยหลัง
ครับ อ๋อครับ
1,000 ถึง 0 เฉพาะรอบแรก
ครับ
พอรอบต่อไปมันก็จะเป็นเริ่มที่ 4,000 แล้วก็นับถอยหลังลงมา
อา
ครับกดอีกโหมดหนึ่งก็เป็น AVG นะครับ ก็เป็นพวกอัตราสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้ครับ ที่เขาอันนี้คำนวณ แล้วก็ ODO ODO คือไมล์รวมนะครับว่าทั้งหมดรถวิ่งกี่กิโล
ครับ ครับ
อันนี้ขึ้น 1 กิโลทุกคันนะครับ
ครับ
อันนี้โหมดทริปนะครับ
ครับ
ก็สามารถจับทริปได้ ถ้าจะ reset ก็กดค้างไว้
ครับ
เนี่ยก็จะเริ่มที่0นี่หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะครับ โหมดเปลี่ยนหน้าจอเมื่อกี้เป็นโหมด street นะครับถ้าเป็นโหมด
ครับ
Simple มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอแบบหนึ่ง แล้วก็พวกค่า status จะบอกไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะตัวใหญ่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น Racing ก็จะบอกไม่เหมือนกัน
อืม
พวกอันนี้ก็จะย้ายมาที่อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ผมตั้ง street ไว้แล้วกัน แล้วก็ ส่วนอันนี้นะครับ Connection นะครับ เป็นแอป Carbit Link นะครับ
ครับ
เอาไว้สำหรับอยากจะเชื่อมแอปนะครับ ก็เข้ามาเลือกนะครับ แล้วก็เลือกว่าเป็น Android หรือ Apple พี่ก็โหลดแอป แล้วก็ สแกน แล้วมันก็จะเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็ถ้าจะ mirror หน้าจอก็ต้องเลื่อนขึ้นไปอีก เลื่อนเลื่อนลงมันจะอยู่ข้างล่าง mirror หน้าจอ
ครับ
พอ mirror หน้าจอปุ๊บ หน้าจอเราเปิดอะไรไว้ มันจะขึ้นตรงนี้ทันที
ครับ
ถ้าอยากจะออกจาก mirror หน้าจอต้องปัดแอปทิ้งที่โทรศัพท์
อืม ครับ
ครับผม ก็อันนี้นะครับ display นะครับก็จะเป็น โหมดกลางวันกลางคืนนะครับแต่อันนี้ผมตั้ง auto ไว้ให้ถ้ากลางคืนจะเป็นโหมดธีมดำ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นความสว่างหน้าจอเหมือนกันก็จะมี 1-5 นะครับแต่ว่าอันนี้ผมตั้ง auto ไว้ อันนี้เป็นบลูทูธนะครับรถสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธโทรศัพท์หรือบลูทูธหูฟังพวกนี้นะครับ
อืมครับ
ถ้าเป็นบลูทูธโทรศัพท์ก็เวลามีคนโทรมามันจะขึ้นเตือนตรงนี้เลยเป็นได้เฉพาะเบอร์โทรนะครับ
ครับ
พวกเฟซพวกไลน์นี่มันจะยังไม่รองรับ เพราะว่ารถมันไม่มีเน็ต อันนี้ก็จะเป็นบอกข้อมูลของล้อนะครับก็จะมีบอกอุณหภูมิยางบอก แรงดันลมยางนะครับแล้วก็ บอกความผิดปกติของยางนะครับถ้าสมมติเราขับไปเหยียบตะปูล้อหน้าปุ๊บ ล้อหน้ามันจะขึ้นเป็นสีส้มๆเลยนะครับก็คือแสดงอาการผิดปกติมีลมรั่วออกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้า ลมยางต่ำกว่า30เนี่ยมันจะมีไฟขึ้นเตือน
ครับ
เป็นรูปเครื่องหมายตกใจอันนี้มันเป็นแค่ไฟเตือนเฉยๆเพราะว่าเวลาลมยางต่ำกว่า30เนี่ยมันจะขึ้นเตือนเลย
ครับ
ก็ เติมก็ได้ ก็จะหายอันนี้ traction control นะครับ
ครับ
ก็ปกติมันจะเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าจะปิดก็ได้ครับก็กดค้างไว้
ครับ
พอกดค้างปุ๊บมันจะขึ้นค้าง
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
ตัวทีขึ้น
ใช่ครับถ้าปิดก็เหมือนเดิม
ครับ
ค้างเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้นาฬิกาตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ unit ก็จะเป็นบอกหน่วยนะครับมันจะมีกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับไมล์ต่อชั่วโมง
ครับ
ถ้าประเทศไทยเราใช้กิโลเมตร อันนี้เป็นภาษานะครับมีอังกฤษกับจีนนะครับ
ครับ
สองภาษาอันนี้ information อันนี้ สำหรับแอปมันจะมีแอปอีกแอปชื่อหนึ่งชื่อแอป Zontes นะครับ
อืม
ก็คือถ้าอยากใช้แอปก็โหลดแอปแล้วก็สแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ใส่ข้อมูลรถ
ครับ
ข้อมูลของเรานะครับเจ้าของรถ
ครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ข้ามได้เลย อันนี้ก็หมดแล้วนะครับแล้วก็
โอเคครับ
เดี๋ยวจะมาเรื่องระบบกุญแจนะครับรถเนี่ยถ้ากุญแจอยู่ห่างจากตัวรถประมาณ2เมตรเนี่ยรถจะดับทันทีนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณ5วิ นี่รถจะดับทันทีเลยนะครับแล้วก็ใช้ไม่ได้
ครับ
มีเคพี
อะไร
ดำแดง โดนดำแดงเคพีนะ
แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราปิดกุญแจ กับปุ่มนะครับ เวลาเราหันคอรถมาทางซ้ายเนี่ยรถมันจะล็อกคออัตโนมัติ
ครับ
จะไม่ได้เลยนะครับก็วิธีปลดก็คือปลดตรงนี้เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็เกียร์หน้านะครับอันนี้ฝั่งขวานี่เปิดได้เลยนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยต้องเปิดตัวระบบรถก่อนเพราะตรงนี้เป็นไฟฟ้า
ครับ
ก็จะมีไม่เหมือนกันครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ จะเป็น
อ๋อ
USB ให้ครับจะมีเป็นหัว
ครับ
USB กับหัว Type C นะครับ เป็นกลมๆอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ส่วนไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันเป็นเครื่องติด GPS ได้
อืม
เหมือน GPS รถยนต์นะครับ
อ๋อครับ
ที่แบบซื้อมาแล้วก็ใส่ซิมแล้วก็เอาเสียบเข้าไป
ครับ
ฝั่งนี้อาจจะต้องปิดแรงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดือยมันล็อกเร็ว ถ้าปิดเบาๆเนี่ยมันจะไม่แน่น มันจะยังเด้งอยู่ อาจจะต้องใช้แรงหน่อย
อืม
ส่วนฝั่งนี้ก็ มีให้เหมือนกันครับ ก็จะมี มันจะมีอยู่2สิ่งที่ผมจะให้จำนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์สีขาวตรงนี้นะครับ
อ่าครับ
สติกเกอร์เนี้ยเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน กรณีที่หากรีโมทเราอ่อนนะครับ
ครับ
ถ้ารถรีโมทอ่อนเนี่ยเราจะเปิดรถไม่ได้นะครับ
อืม
แต่วิธีแก้ก็คือเอารีโมทเนี่ยมาอังๆไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วเราก็กดเปิดรถมันถึงจะเปิดได้
ครับ ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นฝาปิดดำๆตรงนี้
ครับ
ก็คือเปิดฝาขึ้นมานะครับ เปิดฝาปุ๊บ แล้วมันจะมี จุกสีดำ
ครับ
จุกสีดำก็คือที่ชาร์จแบตรถ
อ๋อ
อันขาวๆเมื่อกี้นะครับมันจะเป็น
ครับ
อารมณ์เหมือนโน้ตบุ๊กอะครับ ข้างหนึ่งจะเป็น
ครับ
AC ข้างหนึ่งจะเป็นไฟบ้าน อันนี้ก็เสียบกับรถ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เสียบปลั๊ก
ครับ
บ้านปกตินะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินแบบ เผื่อรถจอดนานแล้วสตาร์ทไม่ติดแบบนี้ครับ
ครับ
แต่ถ้ารถใช้ทุกวันก็ไม่ได้ใช้
แล้วเราก็ได้รถแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับ กลับบ้านที่กาฬสินธุ์เราเนี่ยแหละ เบื้องต้น เขาก็แนะนำ แล้วนะครับว่าต้องยังไง โอ้ ดูแล้วใหญ่มาก ไปกันเลย ก็หลังจากที่ได้ลองขับนะครับ รู้สึกว่ารถถึงแม้จะคันใหญ่แต่ว่าการทรงตัวดีมากนะครับ ไม่หนักเหมือนที่คิดนะครับ การขับขี่ในตัวเมืองก็ดูคล่องแคล่วอยู่นะครับ ไม่เทอะทะมาก ที่ยังไม่ชินก็น่าจะเป็นเบรกนะครับ บางจังหวะจะเบรกนี่ยังติดมือนิดนึงนะครับ แต่ก้านเบรกนี่ปรับระดับได้ ก็เดี๋ยวจะไปปรับระดับที่หลังนะครับ เติมเสร็จแล้วนะครับ ได้ 14 ลิตร แสดงว่าในถังมีประมาณ 2 ลิตร ที่ศูนย์ก็เติมไว้ การขับขี่ในถนนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกว่าทำความเร็วได้ดีนะครับ อัตราเร่งมาดีนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดรับชมครับผม